หมาแมวทำไมเรืองแสงได้กำลังจะกลายเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่มนุษย์ต่างดาว แต่น้องกำลังเป็นเชื้อรา เป็นไงคะคำตอบจริงน่ากลัวกว่าเยอะ เพราะเชื้อราหมาแมวติดคนได้ รอยโรคก็ตามที่พี่หมอเอามาโชว์ และเคสที่จะเอามาเล่าในวันนี้คือน้องถั่วงอก ข้อมูลที่พี่หมอได้คือเพิ่งรับน้องมาน้องผอมมาก บริเวณหางใต้ขาจมูกหูมีรอยโรคของเชื้อรา ซึ่งเจ้าของเล่าเพิ่มเติมว่าน้องชิโร่ซึ่งเป็นแมวที่มีอยู่ก่อนแล้ว เคยเป็นเชื้อราที่หาง แต่กินยากระตุ้นภูมิก็หายแล้ว ซึ่งพี่หมอทำการตรวจน้องถั่วงอกโดยการฉายแสง UV ไปที่รอยโรค ก็พบการเรืองแสงสีเขียวชัดเจนหลายตำแหน่งบนร่างกาย แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเชื้อรามีหลายชนิด แต่มีเชื้อราเพียงชนิดเดียวเท่านั้นที่สามารถเรืองแสงเหมือนในคลิปนี้ได้ เชื้อราชนิดนี้มีชื่อว่า Microsporum canis เพราะเชื้อราชนิดนี้สามารถผลิตโปรตีนที่เรืองแสงขึ้นมายังบริเวณรอยโรคทำให้เมื่อฉายแสง UV ไปโดนตำแหน่งนั้น จึงมองเห็นการเรืองแสง แต่ถ้าฉายแสง UV ไปที่รอยโรคและไม่เกิดการเรืองแสง ยังฟันธงไม่ได้ว่าไม่เป็นเชื้อราต้องตรวจเพิ่มเติม